ตั้งแต่วันนี้ฉันจะเปลี่ยนเรื่องนี้
有钱，哪来的？光เงินตกจีนมีเงินตกจากฟ้า
รีบคว้าเลย
好多钱啊！
家人ขึ้นมีมหาเศรษฐีกำลังปลดเงินอยู่กลางใจกลางเมืองเจียงเฉิง
ไม่ต้องรีบทุกคนมีโซนะ มหาวิทยาลัยไหนดีที่สุดหาหลินเสียงที่เมืองเจียงเฉิง ที่นี่คุณจะได้เรียนรู้การเคลื่อนย้ายศพที่สุดลึกลับโกซอ การจับผีเรียกตัววิญญาณ และทักษะอื่นคุณมีโอกาสเป็นบุคลากรที่หายากที่สุดในโลก
ฉันได้แล้วฉันจะ รู้แล้ว
เฮ้ยอะไรนี่สิ่งของคุณตายสวยอ่ะ
คุณว่าคนนี้ เผยเงินเผาแย่จริง
名牌大学关注度达到十万，奖励名牌大学建筑。
งานสร้างความสนใจเสร็จแล้ว
ไอเอากันลองเล่นแบบนี้บรรพบุรุษคุณหายแน่
ไอ้หนูอย่าให้กูจับไปนะ พวกคุณไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับโลกนี้
太缺德了。
เชียวเชียวเสียงสอบเข้ามหาวิทยาลัยไม่ผ่านแล้วรับไม่ไหว
จนเป็นบ้าหรอ